เอาละครับ ตอนนี้ประเด็นเรื่องเบี้ยความพิการ1,000 บาทเนี่ยกำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้เคลียร์ไปเลยว่าเสียงเรียกร้องทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เขาต้องการอะไร แล้วทำไมตัวเลขแค่1,000 บาท ถึงสำคัญมากขนาดที่จะชี้วัดอนาคตความเท่าเทียมในบ้านเราได้เลย เลิกพูดคำว่าเห็นใจ แต่ขอให้โอนไวและเป็นระบบ โอ้โห เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากนะครับ นี่คือสารที่ส่งตรงมาจากการชุมนุมเลย มันบอกเราชัดๆเลยว่า เรื่องนี้มันก้าวข้ามเรื่องการกุศลไปแล้ว นี่คือเรื่องของสิทธิครับ คือความจำเป็นที่เร่งด่วนมากๆ ที่จะมองข้ามไปไม่ได้อีกแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นที่หน้าทำเนียบรัฐบาล ในวันที่ 13-14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้แหละครับ คือเหมือนเป็นเชื้อไฟเลย ที่จุดประกายให้การเคลื่อนไหวรอบล่าสุดนี้ มันลุกโชนขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไม มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อเรียกร้องคืออะไรกันแน่ แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ครับ คนที่เป็นหัวหอกในเรื่องนี้ก็คือเครือข่าย WeFair นี่แหละครับ ที่เขาจับมือกับกลุ่มสิทธิคนพิการหลาย ๆ กลุ่มเลยนะ แล้วจังหวะก็คือเขาเลือกช่วงสัปดาห์วันคนพิการแห่งชาติพอดี คือตั้งใจจะขยายเสียงให้ดังที่สุด ส่วนเป้าหมายง่าย ๆ ชัด ๆ เลยครับ คือต้องการผลักดันเบี้ยความพิการให้เป็น 1,000 บาทต่อเดือนสำหรับทุกคน ย้ำนะครับว่าทุกคน และต้องไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น เอ๊ะ แล้วทำไมคำว่าถ้วนหน้าหรือ universal มันถึงสำคัญนักล่ะ ก็เพราะว่าระบบปัจจุบันนี่สิครับ มันซับซ้อนอย่างกับเขาวงกตเลย คือผู้ใหญ่ได้ 800 เด็กได้1,000แล้วเดี๋ยวก็มีเงื่อนไขนู่นนี่นั่น ผูกกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกวุ่นวายไปหมดเลยครับ ข้อเรียกร้องนี้เลยต้องการทุบความซับซ้อนนี้ทิ้งไปเลย ให้เหลือแค่ระบบเดียวที่มันง่ายๆ ตรงไปตรงมา คือถ้ามีบัตรคนพิการก็ต้องได้ 1,000 บาท จบ มันคือสิทธิที่ควรจะได้ ไม่ใช่สวัสดิการที่ต้องมานั่งถอดรหัสเงื่อนไข โอเค เราได้ยินข้อเรียกร้องไปแล้ว คราวนี้ลองมาดูกันบ้างดีกว่าว่า ในมุมของกฎหมาย เขาว่าไว้อย่างไรบ้าง ถ้าดูตามกฎหมายของไทยเลยนะครับคำว่าคนพิการเนี่ยเขาหมายถึงคนที่มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือการเข้าไปมีส่วนร่วมในสังคม ซึ่งเกิดจากความบกพร่องต่างๆ ไม่ว่าจะร่างกาย จิตใจ หรืออะไรก็ตามค่ะ หัวใจของมันก็คือ กฎหมายยอมรับว่าคนกลุ่มนี้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะ เพื่อให้พวกเขามีโอกาสที่เท่าเทียมกับคนอื่นในสังคม ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือกฎหมายเนี่ยรับรองสิทธินะ ว่าต้องได้รับเบี้ยความพิการ แต่มันมีแต่ครับ มันมีจุดพลิกผันสำคัญที่เราต้องรู้กัน คืออย่างนี้นะครับ ในพรบปี 2550 เนี่ย เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยในมาตรา 20/9 ว่า คนพิการมีสิทธิได้รับเบี้ยความพิการ อันนี้จริง แต่เขาไม่ได้กำหนดจำนวนเงินไว้ในกฎหมายครับ ตัวเลขที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันถูกกำหนดโดยระเบียบของคณะกรรมการอีกทีนึง ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลแต่ละชุด ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงทางการเมืองล้วนๆเลย โห นั่นหมายความว่าปากท้องของคนเป็นล้านๆคนเนี่ย แขวนอยู่บนการตัดสินใจของครม.แค่ครั้งเดียว แทนที่จะมีกฎหมายคุ้มครองไว้แบบชัดเจน พอเราเข้าใจข้อเรียกร้องกับตัวกฎหมายแล้ว ทีนี้เรามาดูช่องว่างที่มันใหญ่มากๆ ระหว่างความเป็นจริงที่เขาเจอ กับความหวังที่เขาอยากให้เป็นกันบ้างครับ 800 บาท นี่คือตัวเลขตั้งต้นที่ผู้ใหญ่ได้รับในปัจจุบัน ลองให้เวลากับตัวเลขนี้สักครู่นะครับ แล้วลองนึกภาพตามว่าในยุคข้าวของแพงแบบนี้ เงิน 800 บาท มันจะพอใช้จ่ายอะไรได้บ้าง กราฟแท่งนี้อธิบายทุกอย่างได้ดีมากเลยครับ ดูแท่งแรกนะ นี่คือเบี้ยปัจจุบัน 800 บาท แท่งที่ 2 คือข้อเรียกร้องใหม่ 1,000 บาท แต่ลองดูแท่งที่ 3 สิครับ นั่นคือเส้นความยากจนของประเทศไทยเราเอง อยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท เห็นไหมคะว่าต่อให้ได้ 1,000 บาทตามที่เรียกร้อง มันก็ยังห่างไกลจากเส้นความยากจนแบบคนละเรื่องเลย นี่คือช่องว่างที่มันกว้าง กว้างมากๆเลยครับ แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนความพิการซ่อนอยู่ด้วย คืออะไรน่ะเหรอครับ มันคือค่าใช้จ่ายแฝงที่เราอาจจะนึกไม่ถึง อย่างเช่นค่าเดินทางที่มันพิเศษกว่าคนทั่วไป ค่าผู้ดูแล หรือค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันยิ่งทำให้ช่องว่างทางการเงินมันกว้างออกไปอีก ผลกระทบในชีวิตจริงมันเป็นยังไงนะหรอครับ ก็คือเงิน 800 บาทเนี่ย ตีง่าย ๆ อาจจะซื้อข้าวจานเดียวได้ไม่ถึง 15 มื้อต่อเดือนเลยด้วยซ้ำ พอเงินไม่พอใช้ ความเครียดมันก็มา ปัญหาสุขภาพทั้งกายทั้งใจมันก็ตามมาเป็นพรวน พอไม่มีเงินค่ารถ ก็พลาดโอกาสที่จะไปเรียนหนังสือ ไปทำงาน แล้วสุดท้ายภาระทั้งหมดมันก็ตกไปอยู่ที่ครอบครัว ที่บางทีก็ต้องมีคนหนึ่งยอมลาออกจากงานมาเพื่อดูแลกัน มันกระทบเป็นลูกโซ่เลยครับ แต่ถ้าเราจะลองเปลี่ยนมุมมองกันดูล่ะครับ ลองมองว่าการเพิ่มเงินตรงนี้ มันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เสียไป แต่เป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างมหาศาล เพราะเรื่องนี้มันส่งผลกระทบไปไกลกว่าแค่เงินในกระเป๋าของคนคนหนึ่งเยอะเลยครับ ใช่เลยครับ นี่ไม่ใช่เงินบริจาค แต่มันคือการลงทุนในทุนมนุษย์ แนวคิดนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองแบบ 180 องศา จากการมองแบบสงสาร เป็นการให้เกียรติ จากการมองว่าเขาเป็นภาระ เป็นการมองว่าเขาคือทรัพยากรที่มีค่าของสังคมและเศรษฐกิจเรา ถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์นะ นี่คือวิธีอัดฉีดเงินเข้าระบบที่ได้ผลดีมากๆ วิธีหนึ่งเลย ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าเงินก้อนนี้มันไม่ได้ไปนอนนิ่ง ๆ ในบัญชีธนาคารไงครับ แต่มันจะถูกใช้จ่ายแทบจะทันทีเลย ไม่ว่าจะไปที่ร้านค้าแถวบ้าน เป็นค่ารถ ค่าหมอ ค่ายา คือทุกบาททุกสตางค์มันจะหมุนเวียนกลับเข้าไปในชุมชนโดยตรงเลย เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจากข้างล่างขึ้นข้างบนของจริง แล้วภาพรวมของสังคมล่ะ จะได้อะไร โอ้โห เยอะเลยครับ พอคนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะ เขาก็จะเปลี่ยนจากผู้รับมาเป็นผู้บริโภค หรือกระทั่งผู้เสียภาษีได้ ภาระค่ารักษาพยาบาลของรัฐในระยะยาวมันก็จะลดลง เขาจะมีพลังออกไปทำงานสร้างเศรษฐกิจ แล้วที่สำคัญ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลก มันก็จะดีขึ้นด้วย เราเห็นปัญหาแล้ว เราเห็นโอกาสแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดครับ แล้วใครต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงได้สักที ทางฝั่งผู้เรียกร้องเนี่ยเขาไม่ได้มามือเปล่านะครับ เขามีแผนที่ชัดเจนมาเสนอเลย คือระยะเร่งด่วนเลยนะ ขอให้คอรมออนุมัติ 1,000 บาทถ้วนหน้า ให้ได้ภายในต้นปี 2569 จากนั้นระยะกลางก็คือต้องมีแผนปรับขึ้นแบบขั้นบันไดที่ชัดเจน และเป้าหมายระยะยาวคือ ภายในปี 2570 เบี้ยนี้ต้องไปแตะเส้นความยากจนที่ 3,000 บาทให้ได้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศของรัฐบาลเองได้สอนไป แน่นอนครับว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้จะให้ใครทำคนเดียวคงไม่ไหว ทุกฝ่ายต้องช่วยกันครับครม.ก็ต้องอนุมัติงบ กระทรวงพม.ก็ต้องผลักดันเต็มที่ ภาคเอกชนก็ต้องช่วยสร้างงานที่มั่นคง สื่อมวลชนก็ต้องช่วยเปลี่ยนวิธีเล่าเรื่อง เลิกเล่าเรื่องดราม่าน่าสงสาร แต่หันมาเล่าเรื่องศักยภาพแทน และที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือชุมชนคนพิการเองก็ต้องรวมพลังกัน ให้เป็นเสียงเดียวที่ดังและทรงพลัง แต่สุดท้ายแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดจริง ๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเงินเลยด้วยซ้ำแต่มันคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเราทุกคนในสังคมนี่แหละครับ คือต้องเปลี่ยนจากการมองแบบการกุศลที่ให้เพราะสงสาร ไปสู่การมองแบบฐานสิทธิที่ให้เพราะนี่คือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ที่ทุกคนควรจะได้รับอย่างเท่าเทียมกัน และขอปิดท้ายด้วยประโยคนี้ครับ ความพิการอาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่ความเหลื่อมล้ำไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลย การต่อสู้ครั้งนี้มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนพิการกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่มันคือการต่อสู้เพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียมสำหรับเราทุกคนครับ